FC แฟนคลับ เตรียมปากกาจดให้พร้อม ล่าสุดพ่อกานต์ชัยเปิดแล้วแบงค์ 500 ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารที่หลายคนรอคอยนะครับผมเนาะ สำหรับเลขธนบัตรแบงค์ 500 ที่หลายคนรอคอยนะครับผมเนาะ เมื่อไหร่พ่อกานต์ชัยจะนำมาเปิด ล่าสุดพี่น้อง เมื่อคืนนี้พ่อกานต์ชัยได้ไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับผมเนาะ กานต์ชัยลำเพลิน Official ได้นำแบงค์ 500 ที่มีลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋ง ที่หลายคนรอคอย นำมาเปิดแล้วพี่น้อง นำมาเปิด นำมาเฉลยผ่านไลฟ์สดทางช่องพ่อกานต์ชัยเป็นที่เรียบร้อย บ่าวอีสานกะขออนุญาตนำบางส่วนบางคลิปบางตอนในไลฟ์สดพ่อกานต์ชัย มาให้พี่น้อง FC แฟนคลับที่รอคอยกันได้เบิ่งกันเนาะครับผม ส่วนใครอยากดูแบบเต็มๆ สามารถเข้าไปเบิ่งได้ทางไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยนะครับผมเนาะ ดูกันแบบย้อนหลัง ก่อนที่พี่น้องจะไปรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีแต่เรื่องตัวเลขนะครับผมเนาะ มีแต่คลิปเรื่องตัวเลข เอาใจคนที่มักเรื่องตัวเลขกันก่อนเนาะครับผมเนาะ ในคลิปนี้ไปรับชมพร้อมๆ กันครับ
แล้วแต่ดวงเด้อ เดี๋ยวเตรียมมาให้พี่น้องก่อนเบิ่งก่อน แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวง เอา มาแล้ว มาแล้ว แล้วแต่ดวงเด้อ แล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญวาสนา แล้วแต่ดวงเด้อ นี่รออีกแป๊บหนึ่งครับ รออีกแป๊บหนึ่ง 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 รออีกสัก 15 นาที เอา 15 นาที ให้พี่น้องเข้ามาหลายๆ ก่อน ทุ่มครึ่งผมจะปล่อยนะครับ ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งผมจะปล่อยนะครับ บ่ต้องห่วงพี่น้องเลขหลาย เพราะว่าคล้ายๆ กัน บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง เลขใกล้ๆ กัน บ่ต้องห่วง เอาไปซื้อเลขใหญ่ครับ อันนี้เอาไปซื้อหวยใหญ่นะครับ ดวงใครดวงมันครับ อย่าไปอันอีหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันตรงกันหมดเลยเนี่ย มันตรงกันหมดเลยนะ รอแป๊บ ทุ่มครึ่งให้ดูเลย ทุ่มครึ่ง อีก10 กว่านาทีให้ดูเลย ให้พี่น้องมาหลายๆก่อน เลือกเอาพี่น้องเลือกเอาแล้วแต่ดวง ต่อไปนี้แล้วแต่ดวงแล้วนะครับ เลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับ แล้วแต่ดวงแล้วนะครับ แล้วแต่ดวงแล้วนะครับ เลือกเอานะครับ แล้วแต่ดวง เจ้าอย่าฟ้าวได้เบิ่งพร้อมกัน ได้ดูพร้อมกันแน่นอน โชคอยู่ในนี้ แต่ว่าข้างบนเนี่ยไม่เหมือนใครเลย เลขข้างบนเนี่ยไม่เหมือนใครเลย 3 ตัวข้างบนไม่เหมือนใครเลย ตรงที่มันเคยออกไม่เหมือนใครเลย ขอให้มีโชคทุกคนนะครับ ทุ่มครึ่งผมปล่อยเลย คนเยอะไม่เยอะไม่เป็นไร ถือว่า ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่ง บ่อยากเก็บไว้โดนเพราะว่าเลขมันหลาย แต่ว่าเลขสวยมาก บอกได้เลยว่าเลขสวยมาก มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างรวม ๆ กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขประทัด สวัสดีดวงดีดวงเด่น ข่อยเมื่อยนำเลขจะเป็นเลขหลาย เอ้ยจะซื้อตัวไหน มาแล้วมาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย บอกมือสันวันดีคำบอกเพิ่นโบราณคักเออมือสันวันดีอีหลีมื้อนี้ จัดไปเลยวันนี้นะ ความหวังของหมู่บ้านนะวันนี้ ถ้าออกอีกพี่น้องเอ้ยแต่สิบ่มีหม่องอยู่เนาะหมู่เฮาเนาะ 2,500 คนแล้วนะครับผม มื้ออื่นอยากมีคนเขามาเบิ่งอยู่มื้ออื่นได้เลขแล้ว ตื่นเต้นสุดๆตื่นเต้นอ้าวเหลืออีก6 นาที6 นาที6 นาทีรอแป๊บรอแป๊บนะครับผม จะ3,000 คนแล้วครับ จะ3,000 คนแล้ว ก็กระตื่นเต้นอยู่ดิ ลายเซ็นก็ยังอยู่นะครับลายเซ็นมีลายเซ็นพร้อมนะครับ 2,900แล้ว ต่างประเทศมันปิดนู้นเกือบ2 ทุ่มนู่น เอาดันดันดันอีก5 นาทีครับ อีก5 นาที โอ้ คนใต้สายอีสาน ถ้าผมถูกผมจะเหมาบัตรคอนเสิร์ตของพ่อเลยสาธุ103,500นะครับ อีก3 นาที อีก3 นาที อีก3 นาทีครับ อีก3 นาที จะมือจอบอยู่ เอาพี่น้อง พี่น้องว่ามีเลขหยังแนว พี่น้องพิมพ์มาเลขท้ายสองตัวเบิ่งดูผู้ใดที่ถือ ลองพิมพ์เลขท้ายสองตัวเดาเดาเดา เดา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  ลองเดา ปาดปาดปาด ปาด อีก2 นาทีครับ อีก2 นาทีครับ อีก2 นาทีครับ โอ้ยตื่นเต้น โอ้ย แล้วแต่ดวงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงจริง ๆ เลยนะครับ ถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับป๊าดผู้ลางคน พิมพ์ถืกฮอดสามโตพู้นเดะ อีก1 นาทีครับ อีก1 นาที อีก1 นาที แต่ผมไม่ซื้อลาวนะครับ ห้ามถามผมนะครับ วันนี้ผมไม่ซื้อเลยนะครับ ผมไม่ซื้อผมไม่ไปต่างประเทศนะครับ เพราะว่า ข้อยท่าซื้อเลขใหญ่ เพราะว่าเลขลาวไม่ค่อยถูก อีก1 นาทีครับ อีก1 นาที อีก1 นาที บุญสัมพันธ์กับหมาน จะเป็นลมแล้วพ่อ เอา พี่น้องครับ แล้วแต่ดวงครับ ก่อนที่ผมจะบอกหวยในใบนี้นะครับ ผมจะขออธิษฐานนะครับผม ขอให้พี่น้องทุกคน FC พลังเงียบทุกคน ทุกท่านที่ชมอยู่ในไลฟ์นี้นะครับ ขอให้ มีโชคลาภนะครับ ซื้อพอได้ลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมขอให้มีโชคลาภทุกคน ขอให้วิทย์หนี้วิทย์สิน ขอให้หวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการนะครับผม โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง โอม อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียง 19.29 ครับ ชมกันเลยครับ 19.29 ครับ ฤกษ์งามยามดีครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวย ขอให้ทุกคนร่ำรวย ขอให้พี่น้องวิดหนี้วิดสินในปีใหม่นี้นะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี เลขไม่ไกลกันเลยนะครับ 91 92 91 92 แล้วก็ 6776 ข้างบนนะครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่โชคลาภนะครับผม แล้วแต่บุญวาสนา อันเดียวกับประทัดเลยนะครับ บ่ชัดปานใด อ้าว ชัดบ่นี่ สาธุ สาธุทุกคนนะครับ เลขมันตรงกันหมดเลยนะครับ มีแต่เลข 91 92